โดยเปิดภาพออกมามื้อนี้กับป้าด ข้าวน้ำในให้ในหน้าเขียวอุ้มทุ่มอยู่พี่น้องเอ้ยหลังจากอ่าฝนตกห้ำน้ำรวดปลาเข่าปลาน้ำเนาะเข่าก็งามสัตว์เขียวขึ้นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็แดดในเด้อเนาะโอ้งนมีดกะ หมอกขนัวอยู่พี่น้องเอ้ยฝนก็สิตกอีกบ่เนาะ ป้าเข่าในให้ในหน้าเขียวอุ้มทุ่มพี่น้องเอ้ยหลังจากน้ำ ล้นน้ำมากท่วม ปลาเขาปลาน้ำพี่น้องเขาน้ำก็งามเขียวสัด ขึ้นพี่น้องเลย ชันกุเลเนาะมานเด้อพี่น้องเลย อืม หวยมาทางนี้พี่น้องเลย ป้า เตอ อาลุอันดึงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ปลาพี่น้องเอ้ยปลาแห้งเฮ็ดปลาแห้งไว้เนาะหลังจากน้ำบุกน้ำยังเอาปูปลาแต่มือน้ำมากว่านนี่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็คั่วปลาเฮ็ดปลาแห้งไว้กินพี่น้องเอ้ย กราบทักทายสบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสมองสุบอน ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวง บ้านนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเปิดภาพออกมามื้อนี้ก็ อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าเนาะครัวปูครัวปลาพี่น้องหลังจากน้ำในบกเนาะ เอาปลาแต่เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยมันตายก็เลยมาคั่วเห็ดปลาแห้ง ไว้กินพี่น้องเอ้ย ไว้ขายแน่เนาะมันหลายกินอะไรก็ขายแน่ไผมาซื้อก็ขายไผมาขอก็ให้กินพี่น้องเอ้ย ปลา เตอ ใครอยากก็มากินเด้ออยู่ให้อยู่หน้าย่างปลาเห็ดปลาแห้งไว้พี่น้องเอ้ยพวกนี้ ปลา เตอ แต่เกิดชะดวงกับพี่น้องเอ้ยหากะเห็นปลาบ้างนี่ โพดว่า ครั้งแรกในชีวิตเลยเห็นปลาใหญ่ปลารดนี่พี่น้องเอ้ยเหมือนปลารดปลายังแม่ ปลาหลาดบอกเพื่อนว่าปลาหลาดบอกในตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ตัวแรกที่ว่าสะดวงที่ได้กินพี่น้องเอ้ยว่าปลารดเนาะปลาหลาด ถ้าถ้าแม่เพิ่นว่าปลาหลาด ตัวมันก็สีลายๆตัวใหญ่หนึ่งพี่น้องมึงเนี่ย อืมเมตอกับพึกอยู่พี่น้องมันมาตอม เห็ดปลาแห้งอยู่ให้อยู่หน้าพี่น้องเลย ข้าวน้ำกันเนาะเขียวทุ่มอยู่น้ำในกระบกเป็นที่เรียบร้อยน้ำทงไห้ทงนาหลังจากน้ำ ออกเก่งหลายหลายมันนะพี่น้องเลยมาแบบไว้รอน้ำมือน่ะเนาะกับเพิ่นก็ตก ตกดินแต่เช้าจนฮอดสี่โมง น้ำบัดมันมานั้น ดึบปลาเข่าปลาน้ำพี่น้องเลย เออทางพี่กะ ตากคือกันพี่น้องปลาข้อปลาเค็งพี่น้องเลยส่วนลายกับปลาเค็งลาย นี่ ไม่โตกับลายครับเนี่ยนี่ปลารสนี่ เป็นปลาข้ออันนี้นะ มาเด้อพะยาก็มากินเด้ออยู่ไฮอยู่หน้าพี่เนาะ ปิ้งพริกเอา ย่างใส่แดดพี่น้องดีใครแต่ว่ามื้อนี้มันแดดแน่ย่างปลากับคันบ่มีแดดนี่โอ้ย ปูปลาก็คือสีเน่า ย่างใส่ไผ่ก็คือสีนั่นหมั่งพี่น้องเลย บรรยากาศนี่ก็ฮ้อนเอาอยู่แล้วเนาะคั่วปูคั่วปลาอยู่ให้อยู่นะ อะไรได้สมควรอยู่พี่น้องเลย ปีนี้ก็ถือว่า ลายอยู่ปลากับพี่น้องเลย ตัดภาพมาทางพี่ก็เฒ่าแม่เพิ่นก็คั่วปลาอยู่พี่น้องเลยยังบ่แล้ว
สบายดี ขัวปลา
คั่วปลาตั้งแต่เช้าบ่เฒ่าแม่
ตั้งแต่เช้ายังบ่แล้วนะมือจนห่อนรุด
อืม
ปลากับปลา
เงียงเงียงปลาเค็งปักบ่
ปลากับปลาปลาเค็งเช้าเนี่ยมันห่อนออกตีนออกมือเนี่ยจักว่ามือแสบเท่าไปเช้าเกลือ
อืม มันถึกเกลือเนาะ
อืม
ตั้งแต่แม่มันว่า
ได้อยู่ ได้พวกกิน
ผู้จักว่ามือถึกเป็นบาดเป็นหยังเข้ามาคั่วปลาแล้วก็ถึกอันเกลือยังจงแสบ
คั่วมือจนห่อนเดี๋ยวนี้
จงอ่อนฮ้อนป่ะ
จนห่อนรุด
คั่วไปยังปลายังปลาเค็งบ่
ปลาเค็งปลาขาวปลายังก็มีมันน่ะ
ก็ถือว่าได้หลายเนาะแม่เนาะ
จำปิ้ง ได้อยู่ พอกิน
บ่ถึงว่านั่นเนาะ
มันออกคั่วคั่วเนี่ยเบิดมือเนี่ยเน่าเปื่อยไปเดี๋ยวนี้
แต่เตเช้าติ
แต่เช้าเบิดมือ ปาดไปนี่เลยเห็ดปลาแดก
จนแม่วันจนพึกๆพี่น้องเลย
ปาดไปนี่เลยเห็ดได้ไง
แต่เช้าวุ่นสาวดวงกับคั่วปลาเค็งเนาะแล้วแล้วของสะดวงเฮ็ดย่างเฒ่าแม่เพิ่นก็สิคั่วเฮ็ดอันปลาแดกพี่น้องเลย
เห็ดปลาแดกบัดนี้เห็ดปลาแดก
ไว้เฮ็ดกินเนาะแม่เนาะ
เห็ดปลาแดกเลยชั่วปลาเค็ง
จนเน่าเนาะ ไผมีสูตรไปแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเนาะ <laughs> สูตรแบบปลาเฮ็ดปลาแซ่บพี่น้องเฮ็ดปลาแดกแซ่บเนาะ
มัน มันเน่าไปแล้วนี่เห็ดปลาแดกนี่แล้ว ใช้
อืม
ได้มันก็ใช้บุทีม เห็ดปลาแดกนี่แหละจักแซ่บบ่แซ่บเห็ด
เฮ็ดปลาแดก โอ้ทางทำไมเพิ่นก็นั่งเฮ็ดแต่แต่เช้าแต่กี้เพิ่นเฮ็ดอยู่เทิงเที่ยงเพิ่นฮ้อนน่ะเพิ่นปบลงมาลุ่ม
อืม อืม เช้าเพิ่นเอาปลาแดกใส่กระถาง
เชอะ
ใส่อีกแบบนี้
ทางสะดวงก็คั่วเรียบร้อยเนาะตัวเฮ็ดปลาแห้งอันนี้มันเฒ่าแม่เพิ่นเฮ็ดนี่สะดวงเฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
ใส่อีก เห็ดแบบนี้
มอบให้เฒ่าแม่เฮ็ดนี่
อืม ใส่ได้เห็ดได้ไง
ปลารสบ่ยังบ่ค่อยเห็นเนาะแม่เนาะ
บ่ยังบ่ลง
ตกอีกรุ่นนี้เลยเนาะ
มีแต่ปลาเค็งปลาขาวมนรุ่นนี่ ปลาโคก็เห็นอยู่หกบ่หลาย
ปลาดุกกับบ่หลายเนาะแม่
มีแต่ปลาเค็งก็ต่อยเลย ถกขึ้นมาก็
เป็นอ๋อแม่นนะปลาเค็งเอาขึ้นมาว่านี่ก็เป็นกระทังพี่น้องเลย
จ่อยอยู่ มันออกตายไว้
มันตายไว้
ใส่เห็ดปลาแดกนี่แหละ
มีแต่เฮ็ดปลาแดกแล้วก็เฮ็ดแห้งไว้เนาะ
ใช้ เห็ดแห้ง
เอาไว้กิน
ไปมากก็ให้กิน
มามาเยี่ยมยามให้หน้าเนาะก็ให้กิน
เออ ไปมาคบมาเนี่ยก็ให้กินมาปิ้งกินไปไม่ได้กินเนี่ยก็มา
แม่นโอ้
มาเห็นเนี่ยก็เอาให้กิน
ปานกันกินแบ่งกันกินพี่น้องเลย
ปลาเค็งเนี่ย
ไปมาซื้อก็ขายไปมาหน้าก็ให้กินแบ่งให้กิน
อืม อืม ใช่แน่น่ะเมื่อยนะมือจนห้อน
ป้าแมงวันกับพึกๆอยู่พี่น้อง
อืม
บริเวณเท่านี้นะเพิ่นเฮ็ดแต่เช้านี่ก็เป็นกระซ้ำเฮ็ด
อืม เบิดมือนะมันนี่
ปลาแดกไว้ อันนี้ชุดแจ้งชุดท้ายตัวเนาะ
เออชุดท้ายตัวนี้แหละ
ชุดท้ายเวลาเฮ็ดแล่นก็กินข้าวเที่ยง
ต้องต้องเอาขึ้นนะ
พอน้ำมันก็บกเลย
น้ำยังไหลอยู่ปลาไม่อยากลงไปมันน้ำอยู่เลยน้ำบกเลย
อันนั้นคือได้มื้อนั้นคือว่าไปตึกปลาแต่มาบ่ได้บ่มื้อนั้นน่ะ
โอ้ยไปตึกปลาดูความมาจัง เดี๋ยวบางน้ำแน่ว่าเหงื่อเหงื่อมาบืนมาเลย
น้ำท่วมมาเขาเดียวเนาะ
ไหลเราได้น้ำนั่น หลายน้ำนั่นเงือบเงือบมามาก็บ่จากท่าน ปลาก็คือว่าถือแล้วบัดน้ำออกอ่ะ
โยมันดวดน้ำไหหน้าบ่
น้อยจะลุ่ง บัดชามบัดที่ มันออกเต็มที่แต่มันคำนะ คำไว้
บ่พร้อมปลาสิถือว่ามันค้ำไว้ติ
บัดมีปลาแล้ว ว่าจะไปตึกกลางคืนแข่งคนเบิดมือว่ายาแล้วว่ะ
ตั้งแต่เช้าบ่ค่อยถึกลงถึกเทื่อนึงพุ่นว่ะ
แต่เช้าพุ่นมีอยู่น้ำหก มันบ่จะถือ
บัดล่ำน้ำมาลายโดด
มันถ่าน้ำลายว่ามันจังลง
ตรงขึ้นมาข้างในข้างหน้าคือบ่ถึกติแม่
ตรงไปกระทืบมันใครกันหน้านั่นมันน่ะ
อืม
บัดชองบัดชามจะลุงมันจะลุงมอง จะว่าได้ได้ยังหายมันคำไว้เชียว
แต่รุ่นจะเจ้าเอาแต่ช้อนยังน้อยปลายังได้ไหม
โอ้ยปลาสิแงงปลาคดแล้วปลาแล้วก็โตเฮานี่เฮานี่ตะกี้
ปลาเหลียวลายเนาะ
ไปแล้วก็ย่างมันเป็นง่าย
เพิ่นว่าแต่เพิ่นข้าวเพิ่นยังอัน
อืม
เป็นชาวพี่น้องไอ้แต่สะดวกยังน้อยอยู่เนาะ
แต่ยังน้อยเราก็มานั่งโต้งน้ำพอ มาน้ำพอน้ำแม่มั่งคืนเนี่ยก็ปิ้งกินน้ำหางโต้ง
อยู่คนเดาอดีตให้พังแต่รุ่นข้าวปลาตะกี้เอาปลาตะกี้
อืม ปลาตะกี้ พ่อแม่พาออกมามาพ่อแม่
ว่าได้ปลากี้ปลากดหยังก็ลายว่ะ
หลายปลาชะเงงปลาแห้ง
ไม่ใช่มีปลาน้อยไปสิเนาะ
โอ้ย
มันจะรุ่นปลาใหญ่
พูดปลาก็ห้าวจังเลย
ปลาดุกก็ยังบ่ค่อยเห็นพี่น้องเลย
หมอยังบ่เห็น
เห็นอัน
ปลาเค็งหลายปลาเค็งได้ช่วยหลายกับปลาเค็ง
มาเมื่อกี้นี่นะปลาเค็งปลาขาว ปลาคอก็สิบ่ลายปานใด
ปลาเค็งก็ปลาขาวมุน
แม่นปลาขาวมุนเนาะ
อืมปลาขาวมุนก็ปีช้ำนี่
อืมมันปลาซิวนี่เนาะ
อ๋อปลาขาวมุน
ถ้ามันใหญ่จักสามนิ้วสี่นิ้วนี่คักแล้วเนี่ย
หมูแม่ปลาซิว ปลาซิวยังบ่เห็นอะไรหรอกบัดตรงอยู่บ้านบัดปลาซิวได้เมื่อน่ะ
อืม เดี๋ยวมันนั่นเนาะ
ผู้ปากไปได้อยู่บ้านถ้วยจะลุงนะ
มันถึกนะ
อืม
อ้าวตัว
โห โคก
โคบดิแม่
แม่ว่าเพจเพิ่นจนลืมลูกลืมเต้า
ป้าเห็นเพิ่นตึกยุ่นไหมขนาดน่ะ
ลายได้มือน่ะ บ่อนคนที่คนชิวลง
เที่ยวมาพริกนะพี่น้องเลย เห็ดปลาแห้งกินเนาะจักแซ่บจักนัวเอือดใส่น้ำตาลเป็นนัวรสดีพี่น้องเลย มาเด้อพะยากันเนาะ ป้าไม่โตหลายแห่นี่อันนี้ก็สิปลาขาวมุนพี่น้องเลยพอมันเปื่อยมันนั่นแน่เฮาถ้าว่าเฮามันเฮ็ดพอมันใหม่นั่น มันก็สิบ่เปื่อยบ่มุ่นแบบนี้พี่น้องเลย อันนี้มันเฮาบันปลามันตายเพื่อเฮายามขึ้นมากันเนาะเพื่อเฮาเฮ็ดมันก็อยากนั่นแน่เปื่อยอย่างแน่
ปันกันซี่ผู้คนนี้
อืม ก็ได้หลายอยู่ปันกันชีพูดพี่น้องเฮ็ดน้ำกันทั้งลุงทั้งลุงสองลุงเนาะ นี่
นี่หันเลย
ตัวมันตายเฮ็ดแห้ง
ตัวมันเข่าอีกจ้า
นี่ ปลาคอ เฮ็ดแห้งไว้กิน แห้งแล้วบ่มีแนวกินก็ไปทอดกินก็แซ่บพี่น้องเอ้ย แล้วแต่ผู้สิมักเนาะ เอือบนะทางสะดวกนี่จะเอือบสิหวานๆหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย ทอดแล้วกินกับตำมะฮุงอ๋อ ช่างป่านี่จังไงคักอีดอกพี่น้องเอ้ยนี่ หาสิเห็นสะดวกกะปลาปลายังปลาปลาลาด ตัวบักไง อ๋อ ปิ้งมันจุดชวด ปลาลาด
ตลาดตลาด
ปลาลาดปลาลาดอันนี้กัน โอ้ไม่โต ปลาข้อตัวนี้ปลาข้อปลาเค็ง โอ้แมงวันก็สบมักปึกอยู่ นี่ก็สิเป็นปลาลูกตัวนี้ก็สิบัวลายปานใดโอ้ ไข่บ่ได้นี่ก็ปลาข้อพี่น้อง ขังไว้ ตัดภาพมาวันนี้ก็สะดวงกอกไม้ไผ่เหี่ยวพี่น้องเลย กอกแล้วก็สิหนึ่งใส่ถุงไว้ มาขัวกินช่วงเวลาเฮามันเฮ็ดเวียกเกี่ยวข้าวพี่น้องบ่มีแนวกินก็ขัวไม้กินเนาะ เพราะว่าเฮาก็สิบ่ได้ค่อยไปหาหยังแน่เนาะเฮาก็เฮ็ดเวียกเกี่ยวข้าวเกี่ยวนะ สิหนึ่งใส่ถุงไว้ หน่อไม้ที่ว่าสะดวกหามื้อนั้นแหละพี่น้อง มื้อวันเอ่อวันศุกร์น่ะเนาะ สิก็หนึ่งใส่เฮ็ดถุงไว้ สบายดีเทื่อเด้อเนาะ สบายดีบริสุทธิ์สุขคน เอฟ ซี นะฮักสะดวกวัดทุกท่าน ที่เขามาติดตามช่องสะดวกกะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้นี่เด้อเนาะ เปิดผ้าออกมากอายุให้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเลย กอกไม้ไปใส่ถุง เย็นเย็นพี่น้องเลยอยู่ส่วนกลางเนาะอยู่ช่วงเตียงมันห่อนเลยปบลงมานั่งอยู่ตาราง ทำไมเพิ่นกับคั่วปลาอยู่เฮ็ดปลาแดกอยู่พี่น้องเลย ทั้งสะดวกกับคั่วแล้วแล้วเนาะเฮ็ดเฮ็ดปลาแห้งตากแดดไว้อยู่ก็มาเกาะลงไม้ต่อบัดนี้ สะดวกกับสิเกาะเส้นเตินแน่เนาะแล้วแต่ผู้มัก บางคนกับสิเกาะเฮ็ดอันเส้นแรก สะดวกนี่ก็เฮ็ดเส้นใหญ่หน่อยนึง กอกไม้ไผ่เหี่ยว
มาให้เจ๊ มาให้เจ๊
นี่ค่ะ แซ่บบ่ เฮ็ดหวานๆไม่เฮ็ดปลาแห้งนะ เฮ็ดหวานๆนัวๆหน่อยนึง ให้มีรสน้ำตาล เอาเค็มพี่น้องเลยเอาเค็มเปาะ สิหนึ่งอัน สิหนึ่งใส่ถุงไว้ไว้ขัวกินไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน บ่มีแนวกินก็มาต้มหน่อไม้ขัวพี่น้องเลย เพราะว่าช่วงนั้นก็หน่อไม้มันก็อึดแน่เนาะเพราะว่าช่วงนั้นเฮาเฮ็ดเวียกเกี่ยวข้าวหน่อไม้มันก็อยากเบิดแล้วพี่น้องเลย
เอาไปเผาจะถุง นี่มัน มึงจะไปหาไปเอาไปถุง ไปกินไปเขา
อันนั้น บริเหตุอันนั้น บริเหตุชาติอันหนึ่งเป็นธงผ้าไว้เกงเนาะ
อืม
ว่าสิเอาชาติขั่วเอาพี่น้องเลย
เอาให้ได้ไง
เดี๋ยวสิสบายเนาะ ไปผ้าเอานะ
อืม
สลงกับสิก้อเซนตื่นเนี่ย
อืม
บเล่งเลยจะเมื่อหนึ่งอยู่ว่าเกาะไว้เอาเมื่อแต่หน้าที่ว่าสิหาเมื่อแต่หน้ามันนักพี่น้องเลยสิก็เอาแต่นี่เมื่อหาบเมื่อแค่นี้ เบาพี่น้องเลย ที่ว่าสิเอาเมื่อเบิดยอด เอาปลาเมื่อวานนี่โอ้มวนพี่น้องเลย ทั้งมวนมวนครับเดี๋ยวเซลอยู่ ปิ้งปูปิ้งปลากินอยู่นั่งจามตรงจามยัง ทั้งอื่นทั้งไกลก็ได้หลายบ่เนาะปูปลาน้ำมากฝนตกกิน ยังหลายยอดเติบพี่น้องเลย เอาไม้ที่ว่าสะดวกหาเมื่อนั้นเลยเนาะ หาแล้วก็เผาพี่น้องเลยให้มันแห้งคืนเนี่ยมันจะอ่อนคันบ่าเฮาหามาได้เผาได้ก็ได้มันบ่อยาก อ่อนปานใด มันต้องไว้แห้งคืน ให้แม่แล้วไปไหน
เหี้ย
ไปล่างบ่ล่างปลาบ่ แดดมันนี่พี่น้องเลย
วันนี้ไปขี่นู่นขี่ขึ้นนอน ขี่มาปวดเลยโอ้โห แย่ไปที่
หมอนี่นะ กันท่า เชี่ยวไปอยู่บ้านว่าคือชั่วโมงไหนปะ ก็อยากชียันเตือนนะ อยู่ช่วงเที่ยงมันฮอด อ้อฮอดลงมาอยู่ตาราง ก็ได้หลายแต่เบิ่งเดี๋ยวสะดวกใส่เบิ่ง ไม่อยากแจ้งไปเลย
เขาอย่างนึง
นี่พี่น้องเลย เช่นเตือนเตือนแน่เนาะแล้วแต่ผู้มักสะดวกก็สิมักเส้นใหญ่หน่อยนึงพี่น้องเลยผู้คนก็สิเกาะแลบๆสะดวกก็สิเกาะอันเตือนหน่อยนึงพี่น้องเลยแล้วแต่ผู้มักเนาะ
เขียนไม่ไปขายดิ
ขึ้นกับผู้มักเส้นน้อยเส้นใหญ่ โอ้ทางคุณกัน กินปูปลานั่งนอนอิ่มในซิมปลาแห้งเป็นไงป้าแซ่บบ่
เห็นอยู่ เห็นไหมนึง
เค็มหน่อยหนึงแซ่บเลยเค็มหน่อยหนึงจักในใดเนาะแซ่บอยู่แต่เค็มหน่อยหนึง อ้ายเชื่อหน่อยบรรยากาศช่วงนี้กันเนาะ
เฮ้ยลุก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 
โถเขานำกระสูงตั้งขมุกขมุกอยู่ม่านแต่เขากับพี่น้องเลย โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ายาวสมควรเนาะมื้อนี้สะดวกกะ บ่ได้ไปทางใดพี่น้องว่ามาให้มาหน้าคือเก่าคั่วปูคั่วปลาเนาะหลังจากนำในบกตามให้น้ำหน้าพี่น้องเอ้ยน้ำหัวยังน้ำมากพี่น้องเอ้ยเอาปูเอาปลา มื้อนี้ก็คั่วปลาเฮ็ดปลาแห้งยังไว้ตากไว้อยู่แหละพี่น้องเอ้ยใครแต่ว่ามันแดดแน่มื้อนี้พี่น้องคันว่ามืดฝนแน่เฮ็ดตากปลาแห้งนี่มันก็สิบ่แห้งมันสิเป็นปลาเน่ายังไปพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ บ่ได้ไปอยู่ไร่อยู่นาก็หน่อไม้มื้อนี้ คั่วปูคั่วปลา โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ายาวสมควรแล้วนอนในใดกับผากออกมาเป็นกำลังใจให้สะดวกเด้อเนาะกดไลค์กดแชร์พี่น้องเลยเดี๋ยวข่าวโฆษณาสะดวกเนาะ ก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีไปพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะ